วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ของขวัญงานวันเกิดพี่ทิพย์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ไปดูกันค่ะว่าจะซื้ออะไรให้ดีกว่าแล้วเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะคะ พี่ทิพย์เคยบอกว่าอยากได้ ครีมทาเนื้อนะคะเดี๋ยวเราจะไป ซื้อมาให้ค่ะ ไปกันเลย Let's go ดูทุกคน โห กระเป๋าโคตรขาดเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีกระเป๋าใส่นะเขาบอกว่าเอากระเป๋านี้ไป ก็เลยเอาไปอะค่ะ แล้วเราจะเอาของขวัญไปซ่อนกันนะคะส่วนนั้นเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่ทิพย์กัน ไปเลย นี่ค่ะทุกคน มันวางไว้ปกตินะ มันวางไว้ตรงนี้ปกติแล้ว ก็เลย เอาไว้ตรงกับ นี่ ดูนะคะทุกคน ดู เล่นโทรศัพท์ นี่นะคะเล่นโทรศัพท์อยู่ผมไม่รู้ดิว่าจะมาเซอร์ไพรส์อะ เทป วันนี้งานวันเกิดมึงเหมือนเนาะ ทักทายผู้ชมแน่แล้วทักทายผู้ชมเนี่ย มาทักทาย คงจะเล่นโทรศัพท์แล้วก็งง คงจะโกรธ คงจะนั้นนะ คงจะนั้น แล้วเราก็จะไปดูของค่ะไป ก็งงดิ คงจะไม่อยากให้เราถ่ายด้วยวะ ทุกคน เล่นอะไรก็ไม่รู้ ดู โอ้โห